ส่วนอีกเรื่องหนึ่งกรณี MOU สี่สิบสี่ วันนี้คุณคำนูณสิทธิสมานครับอดีตสว วันนี้โพสต์เฟซบุ๊กเตือนรัฐบาลและผู้เกี่ยวข้อง อย่าเสี่ยงจงใจขัดรัฐธรรมนูญ MOU สี่สิบสี่ ต้องผ่านรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบตามรัฐธรรมนูญหกสิบมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะอันนี้คือคุณคำนูณสิทธิสมานเตือนนะแล้ววิธีดูง่ายๆคุณคำนูณบอก นะก็ต้องไปดูว่า MOU สี่สิบสี่ แม้เกิดขึ้นก่อนรัฐธรรมนูญหกสิบ นะแต่ปัจจุบันก็ต้องทำตามรัฐธรรมนูญหกสิบ เพราะฉะนั้น MOU สี่สิบสี่ เข้าข่าย ตามรัฐธรรมนูญหกสิบมาตราหนึ่งเจ็ดแปดวรรคสองวรรคสามนะ MOU สองพันห้าร้อยสิบสี่ ไม่ใช่แค่กรอบการเจรจาแม้จะชื่อว่าบันทึกความเข้าใจ แต่ก็มีสถานะเป็นสนธิสัญญาตามอนุสัญญากรุงเวียนนา ว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คุณคำนูณบอกว่าไม่ได้พูดเองเออเองนะ แต่เป็นการยืนยันหนักแน่นในบทความทางวิชาการเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชาปัญหาและพัฒนาการโดยใครดร.สุรเกียรติเสถียรไทย
อ๋อ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศผู้ที่ลงนามใน MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตีพิมพ์ในจุลสารความมั่นคงศึกษาฉบับเก้าสิบสอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะ เมื่อเป็นสนธิสัญญาทีนี้ต้องไปดูต่อว่า เข้าข่ายหนังสือสัญญาตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญหกสิบมาตราหนึ่งเจ็ดแปดหรือไม่ ที่จะต้องขอความเห็นชอบจากรัฐสภาหรือไม่ ดูไม่ยากคุณคำนูณก็เปิดรัฐธรรมนูญให้ดู มาตราหนึ่งเจ็ดแปดอ่านและเทียบเคียง นะมันเป็นหนังสือสัญญาที่มีบทเปลี่ยนแปลงอาณาเขตหรือเขตพื้นที่นอกอาณาเขตซึ่งประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยหรือมีเขตอำนาจตามหนังสือสัญญาหรือตามกฎหมายระหว่างประเทศหรือเปล่าล่ะ หรือสองเป็นหนังสือสัญญาที่ต้องออกพระราชบัญญัติเพื่อให้เป็นไปตามหนังสือสัญญาหรือเปล่าล่ะหรือสามเป็นหนังสือสัญญาอื่นที่อาจ แค่อาจนะแค่อาจก็เข้าแล้ว
ค่ะ อืม
มีผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจสังคมหรือการค้าหรือการลงทุนของประเทศอย่างกว้างขวางหรือไม่ ขอให้พิจารณาประเภทที่สามคืออันหลังเมื่อสักครู่เนี่ยแค่อาจมีผลกระทบต่อความมั่นคงเศรษฐกิจหรือการลงทุนอย่างกว้างขวางเนี่ย อันนี้ก็เข้าแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเข้าเนี่ยก็ต้องผ่านรัฐสภา
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยผ่าน เพราะฉะนั้นรัฐบาลควรทำให้ถูกต้อง นะเอา MOU สี่สิบสี่ ไปขอความเห็นชอบจากรัฐสภา ตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะให้สภาพิจารณาแล้วเสร็จในหกสิบวัน ถ้าไม่เสร็จถือว่ารัฐสภาให้ความเห็นชอบ ก็จะได้กรอบ MOU สี่สิบสี่ ที่เหมาะสมแล้วมีความชอบธรรม ตาม กระบวนการรัฐธรรมนูญปัจจุบันนะส่วนก่อนหน้านี้คุณคำนูณก็ให้ความเห็นไปแล้วเราเคยนำเสนอไปแล้ว คุณคำนูณบอกว่ามันมีข้อดีข้อเสีย เอ็ม โอยู
ค่ะ
เนี้ยดีกี่อย่างเสียกี่อย่างนะแต่ดูแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เสียมากกว่าดีอ่ะ
อืม
เสียมากกว่าได้นะแต่นี่คือเตือนเฉพาะประเด็นเรื่องข้อกฎหมาย ถ้าสองไม่คือไม่เอา MOU สี่สิบสี่ ขอความเห็นชอบจากสภา ไม่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าต้องเอา MOU สี่สิบสี่ ขอให้เห็นชอบผ่านสภาเสียก่อนเนี่ยเสี่ยงมากเพราะอาจต้องเจอไม่ที่สามคืออะไรไม่ได้อยู่บริหารประเทศต่อไปทางคณะรัฐมนตรีเนื่องจากมีโอกาสถูกหาว่าจงใจกระทำขัดรัฐธรรมนูญ
อุ้ยตายแล้ว
นี่คือคำเตือนล่าสุดจากอดีตสวคำนูณสิทธิสมานนะ
อืม
แต่ว่าทีนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีรัฐบาลหลายรัฐบาลหลังรัฐธรรมนูญหกสิบนะ
ค่ะ
ใช่ไหมที่ดำเนินการตาม MOU สี่สิบสี่แต่ไม่ได้เอาเข้าสภาเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ทีนี้จะเข้าข่าย ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญหรือไม่อันนั้นนะ นะอันนี้คุณคำนูณบอกไม่ได้ตัดสินนะ
ค่ะ
พูดเฉพาะกรณีนี้ นะอันนี้เรื่อง MOU สี่สิบสี่ แล้วก็วันนี้คุณสนธิยาสวัสดี วันนี้ไปยื่นเรื่องผู้ตรวจการแผ่นดินครับ นะให้รัฐบาลยุติการเจรจาและข้อตกลงตาม MOU สี่สิบสี่ แล้วขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญและศาลปกครองวินิจฉัยยกเลิก MOU สี่สิบสี่ ครับ อันนี้ไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดิน นะ ส่วนการตั้งคณะกรรมการ คณะกรรมการร่วมทางเทคนิคหรือว่า เจ ที ซี ที่รายงานข่าวบอกว่าจะให้คุณ ภูมิธรรมเนี่ยเป็นประธาน
ค่ะ
วันนี้ ก็มีประเด็นตั้งคำถามไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค เพราะว่าจะถูกดึงเข้าไปเป็นคณะกรรมการด้วยหรือเปล่าเพราะมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขตแดนเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ใต้ทะเลเรื่องพลังงานไง
อื ม ค่ะ
นะ
คุณพีระพันธุ์วันนี้เปิดเผยเลยนะคะว่าเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้รับการแจ้งว่าจะต้องเข้าร่วมในคณะกรรมการ เจ ที ซี ชุดนี้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอรายละเอียดก่อนว่าจะต้องเข้าร่วมหรือไม่เดี๋ยวลองไปฟังชัดๆจากคุณพีระพันธุ์ค่ะ
ทางกลาโหมค่ะมีการเจรจาเรื่องคณะกรรมการ เจ ที ซี ร่วมกับทางกลาโหมบ้างแล้วหรือยังคะตอนนี้
ไม่ทราบเลยครับผมยังไม่เคยได้รับแจ้ง
ท่านรองต้องเข้าไปเป็นคณะกรรมการด้วยไหมครับใน
ผมผมไม่ทราบมันไม่ได้อำนาจผมในการแต่งตั้ง
แต่ว่าก็ต้องมีการคุยกับทางปตคุยกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนใช่ไหมคะ
ผมยังไม่ได้รับทราบเรื่องพวกนี้เลย
เรื่อง ค่ะมี
คือในคำตอบทุกประเด็นนะคะจะต้องเข้าร่วมหรือไม่ยังไม่ทราบไม่ได้มีอำนาจในการแต่งตั้งรวมไปถึงต้องไปคุยกับกระทรวงอื่นไหมอย่างเช่นกระทรวงการต่างประเทศท่านก็บอกว่าผมยังไม่ทราบรายละเอียด
ครับ คือ ข้อมูลก็คือยังไม่ได้มีการตั้งไง
ใช
เพราะฉะนั้นยังไม่มีการตั้งท่านก็ต้อง
่
ท่านก็ยังตอบอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
อืมค่ะ
นะต้องติดตามว่าจะตั้งเมื่อไหร่ นะเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณภูมิธรรมบอกว่านายกเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
ค่ะ
นะทีนี้ก็สัปดาห์นี้แหละการประชุมครม.สัปดาห์นี้
อืมแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่พี่น้องชาวนาก่อนหน้านี้ลุ้นกันมานานก็คือไร่ละพันนะคะ
ครับ
ล่าสุดวันนี้การประชุมคณะกรรมการนโยบายและการบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.
มีมติแล้วนะคะไฟเขียวช่วยชาวนาไร่ละพันแต่ว่าไม่เกินสิบไร่นะคะแต่ว่าต้องรอว่าจะเข้าครม.ได้ทัน สัปดาห์นี้หรือเปล่านะคะคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีชูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะวันนี้แถลงหลังการประชุมนบขค่ะว่ามันเป็นข่าวดีเลยนะคะเพราะว่าวันนี้ที่ประชุมนบขมีมติเห็นชอบแล้วนะคะไฟเขียวโครงการไร่ละพันให้กับพี่น้องชาวนาไม่เกินสิบไร่ค่ะ
ครับ
ก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวนานะคะที่ประชุมนบขมีมติเห็นชอบตามที่อนุด้านผลิตเสนอมา ชาวนาก็จะได้รับ เงินในโครงการที่จะไปเพิ่มพัฒนาผลผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกร กลุ่มชาวนาเนี่ยไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินสิบไร่
ค่ะ
ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรรายย่อย นะคะที่มีที่ทำกินไม่เกินสิบไร่จำนวนมากก็จะได้ไร่ละพันเหมือนเดิม
จะประมาณกี่ครัวเรือนคะหรือว่าใช้เลขตัวเดิม
นะคะ สี่จุดหกแปด
สี่ล้านหกแสนแปดหมื่นครัวเรือน
ค่ะ
เป็นวงเงินเท่าไหร่คะ
วงเงิน สามหมื่นแปดพัน ล้านเศษค่ะ
ตัวนี้ให้นี่จะให้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวหรือให้แต่หรือว่าให้ทุกฤดูหรือว่าจะพิจารณากันเป็นฤดูฤดูครับ
เฉพาะครั้งนี้ค่ะแล้วก็จะต้องมีการดูด้วยว่าจะเพิ่มผลผลิตในระยะยาวอย่างไรที่เป็นข้อ ความเห็นของที่ประชุมนะคะ
เดี๋ยวเข้าครม.ได้ในการประชุมสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะเพื่อให้จะได้เป็นของขวัญปีใหม่ที่นายกจะแถลงวันที่
หวังว่าจะ ค่ะหวังว่าจะทำให้ทันจะได้เป็นแพ็กเกจเดียวกันไปกับโครงการสินเชื่อชะลอการขายโครงการรวบสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวด้วยค่ะ